สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดต่อในหัวข้อเรื่องอัปเดตสถานะภัยพิบัติโลก การฟื้นคืนชีพเป้โลกแตก EP 02 วันที่ 21 เมษายน 2568 แล้วก็จะมีหัวข้อเรื่องอุปกรณ์ Survival Gear เพิ่มเติมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ มาต่อเลยนะ อุปกรณ์เอาตัวรอดในยามเกิดภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นภัยสงคราม จากจลาจลหรือไม่ก็ภัยธรรมชาติอื่นใดก็ตาม ซึ่งจำเป็นจะต้องอพยพหนี จากที่อยู่เดิมนะ ไปหาเซฟเฮาส์ที่ได้เตรียมการไว้แล้วใหม่นะครับ ก็จะมีส่วนเพิ่มเติมดังต่อไปนี้นะ อันแรก 1 ก็จะมีน้ำดื่มขวดเล็กๆ ไปหาที่ซื้อที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้นะ เอามาสัก 2-3 ขวด คือไม่เอามากเพราะมันหนัก น้อยไปมันก็ไม่พอที่จะใช้ดื่มในระหว่างการเดินทาง นะครับ 2-3 ขวดเนี่ยก็พอที่จะ เดินทางได้ประมาณสัก 50-60 กิโลเมตร แล้วก็ไปหาใหม่เพิ่มเติมในร้านค้าข้างหน้าถ้ายังมีอยู่นะ แต่ถ้าไม่มีอยู่ก็ ต้องเอาน้ำในกระติกในเป้ที่ต่อจาก EP 01 มาใช้นะ ใช้ที่จำเป็นจริงๆนะครับ นะ วิธีการกินน้ำในสภาวะโลกแตกก็คือว่า เวลาเราออกเดินทางนี่เราอย่าไปกินน้ำเยอะๆ เพราะมันจะทำให้เราเข้าห้องน้ำบ่อยๆเราก็กินทีละอึกทีละอึก กินแล้วก็อมน้ำไว้ในปาก นะครับ อย่างเนี้ยหรือไม่ก็ถ้าเรายังสามารถจะใช้รถยนต์ได้เนี่ย นะเราก็เอากระติก ใส่น้ำแข็งนะไปซื้อน้ำแข็งมา ใส่น้ำแข็งแล้วก็เวลาหิวน้ำแล้วก็เอาน้ำแข็งที่เป็นน้ำแข็งยูนิตเนี่ยนะก้อนเล็กๆเนี่ยอมในปากระวังติดคอนะ <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าลุงไม่บอก <laughs> นะอมไว้ในปากนะครับ นั่นแหละ ก็ให้มันละลาย เข้าไปในลำคอลงสู่กระเพาะอาหารนั่นมันช่วยกันอาการกระหายน้ำได้ แล้วก็ ยังช่วยอาการ อะไรล่ะง่วงนอนได้อีกด้วยนะแต่ว่าน้ำแข็งยูนิตเนี่ยมันจะมีหลายขนาดนะ มันมีขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็ก ก็เลือกซื้อขนาดเล็กมาในร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะขนาดใหญ่อมเข้าไปติดคอตายเลยยุ่งเลยในงาน <laughs> งานงอกเลย <laughs> โอ้ดูให้ดีๆนะ แล้วก็ เอาน้ำเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ยนะครับ ใส่ในถุงพลาสติก ห้อยไว้ข้างที่ ในรถยนต์นะในรถยนต์เก็บไว้ที่ช่องไหนก็ได้นะหรือถ้าเป็นรถจักรยานโลกแตกก็ไปหาถุงพลาสติกมาใส่แล้วก็ห้อยไว้กับส่วนไหนของจักรยานก็ได้นะครับ เพราะว่า คนกรุงเนี่ย ในครั้งแรกที่หนีภัยมันก็จะดื่มน้ำกันมากนะ ไม่เคยลำบาก นะครับก็จะดื่มน้ำกันมากพอไม่มีน้ำดื่มมันก็ทำท่าจะเป็นลมขึ้นมา อย่างเงี้ยไปไหนไม่รอดแล้วนะเรื่องน้ำนี่เรื่องสำคัญมากเลยนะครับต้องมีน้ำดื่มนะ อันที่สองก็มีอาหารกระป๋อง แบบดึงฝาเปิดได้นะครับ ไม่ต้องไปอุ่นเอินมันละกินมันอย่างนั้นเลยเช่นว่าปลากระป๋องทูน่ากระป๋อง นะครับแกงเขียวหวานกระป๋องอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกระป๋องกระป๋องและอร่อยอร่อย ทานได้ประมาณสัก 3-4 วัน ก็เลือกให้มีหลายรสชาติหน่อยมันจะได้ไม่เบื่อนะฮะ ราวๆสัก ติดไปประมาณ 6-8 กระป๋องแล้วแต่กระเพาะของท่านนะ บางท่านก็ จำเป็นจริงๆก็กินมันวันละ2มื้อมื้อเช้ากับมื้อเย็นมื้อเช้าให้มีแรงปั่นจักรยานหรือแรงในการขับรถยนต์ มื้อเย็นก็กินเอาไว้กันกระเพาะอาหารถามหาคือ มันไม่มีอาหารรองท้องอะนะไอ้น้ำย่อยมันก็มากัดกระเพาะอาหารเวลาค่ำคืนเป็นที่ทรมานใจยิ่งนัก ก็เลือกยี่ห้อ อร่อยอร่อยทานได้ที่ฉันชอบ นะครับ ชอบไหนมากก็ซื้อนั้นมากหน่อยชอบไหนน้อยก็ซื้อน้อยหน่อยแล้วกันแต่ซื้อให้มันคละคละรสชาติกันไปนะ มันจะได้ไม่เบื่อเพราะว่าฉันจะต้องใช้กินแต่อาหารกระป๋องเนี่ย 3-4 วันจนกว่าจะถึง safe house ของท่านนะครับ ถ้าว่าถ้าท่านไม่มี safe house ทำไงเนี่ย ก็ต้องหาจนได้นะครับ แต่ต้องมีจุดหมายปลายทางนะไม่ใช่เดินทางสเปะสปะไปตายเอาดาบหน้าแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็ ลำบากเหมือนกันนะมองอนาคตไม่เห็นนะ ครับเหมือนกับคนเดินทางไม่มีเข็มทิศเนี่ย แล้วมันจะไปถึงไหนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับข้อที่3นะ มีช็อกโกแลตไปหาซื้อช็อกโกแลตแท่ง เอา 3-4 แท่งนะครับแพ็คไป 3-4 แพ็คไม่ใช่ 3-4 แท่งใส่ไว้ในเป้มัน ขนาดมันไม่เยอะหรอกก็ใส่ทับไว้ได้ 3-4 แพ็ค เอาไว้ทำอะไรอ่ะเอาไว้ เวลา มันหิวขึ้นมานะครับยังไม่ถึงเวลาอาหารมื้อสำคัญเลย ยังไม่ใช่เวลาที่ต้องเปิดอาหารกระป๋องกินเลยแต่มันหิวซะแล้วมันมีแรง <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเป็นโรคเบาหวาน <laughs> มีจุดอ่อน สุขภาพด้านสุขภาพก็ค่อยๆกัดแทะไอ้ช็อกโกแลตแท่งนี้ไปทีนิดทีนิดนะอย่าไปกินทีทั้งหมดแพ็คนะเดี๋ยวน้ำตาลขึ้นพรวดแล้วไปกันใหญ่เลยนะ ให้มันกินนิดๆหนึ่งให้มีพลังงานนะแล้วก็ ปั่นจักรยานต่อไปหรือไม่ก็ขับรถยนต์ต่อไปนะ ข้อ4หาเต็นท์นอน ขนาด 1-2 คน หรือกลดพระธุดงค์ก็ได้นะ ถ้าไม่มีก็ไปซื้อกลดพระธุดงค์มาเอากลางกลดแล้วก็ไปนั่งสมาธิ นั่งหลับหลับตื่นตื่นอยู่นั่นละจนกระทั่งรุ่งสว่างแล้วก็เดินทางต่อไปนะครับ นั่นแหละต้องมีเต็นท์กลางนอนนะไม่มียุงหามสิครับ ไอ้คารามายก็ดีแซมบักก็ดีไม่ช่วยอะไรหรอกเลยนะ ยามค่ำคืนนะครับเต็นท์นอนนี่เป็นเรื่องจำเป็นนะก็เต็นท์บุตรนอน 1-2 คนหรือ1หรือ2คนนี่ก็น่าจะประมาณไม่เกิน 1,000 บาท มันจะไม่ต้องมีนะก็มีเต็นท์แล้วก็ใส่ไว้ในรถถ้าต้องสละรถนะสละยานแม่คือรถยนต์ที่ท่านเดินทาง ไปยานลูกก็คือจักรยานไฟฟ้าจักรยานโลกแตกนะท่านก็หาเชือกนะมาผูกเต็นท์ไว้กับตัวจักรยานแล้วกันผูกให้มั่นคงอย่าให้มันหลุดนะ หลุดหายไปแล้วท่านเดือดร้อนแน่เลยจะบอกให้ยุงหามแน่ นอนไม่หลับทั้งคืน ต่อไปนะเทียนไข ข้อ5เทียนไขเล่มขนาดกลางอย่าเอาเล็กมากเล็กมากมันหมดเร็ว เล่มขนาดกลางก็ยาวประมาณสัก20เซนติเมตร ประมาณนั้นแหละนะ2แท่ง อย่างต่ำนะ2แท่ง กะว่าใช้ประมาณสัก4คืน คืนหนึ่งก็2แท่งเอ้ยคืนหนึ่งคืนละแท่ง เอาไว้ทำอะไรเอาไว้จุดส่องสว่างไม่ให้มีสัตว์ เล็กๆหรือสัตว์ร้ายเพชรงูตะขาบอะไรพวกนี้ มาลบแมลงป่องเนี่ยมารบกวนท่านเวลายามค่ำคืนนะ ถ้ามันไม่มีไอ้พวกนี้มันก็จะมารบกวน การนอนของท่านได้ทำการนอนของท่านเนี่ยมันไม่มีความสุขนะ นอนต้องคิดไประแวงไปต่างๆสารพัดอย่าง จุดเทียนไขเอาไว้นอกเต็นท์นะอย่าไปไว้ในเต็นท์ เดี๋ยวก็ไหม้ เอาไว้ห่างๆแต่นี้ถ้ามันจะดับเนี่ย ถ้ามันจะดับก็ต้องปล่อยให้มันดับนะครับ มีลมแรงๆมันก็ดับอ่ะดับก็ดับไปเท่านั้นล่ะนะครับท่านก็ใช้ไฟฉายที่เตรียมมาแล้วเนี่ยส่องสว่างแทนก็ได้เพราะมันสามารถที่จะชาร์จไฟได้ใหม่นะ ท่านไม่ควรจะปุบปุบโผล่ ออกจากเต็นท์ท่านไปจุดเทียนไขใหม่แล้วกลับมานอนใหม่เพราะช่วงที่จังหวัดปุบปุบโผล่ ยุงมันก็เข้ามาด้วยนะ เข้าเต็นท์แล้วก็ไม่ต้องออกอีกยกเว้นท่านจะไปทำธุระ ก็คือไป ปัสสาวะอะไรพวกนี้นะตอนนี้เวลา ในสภาวะโลกแตกท่านต้องทานน้ำน้อยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อาหารเย็นท่านก็ต้องทานก่อนค่ำอยู่แล้วนี่ ท่านก็ทานอาหารเย็นประมาณสัก 3 โมงเย็นอะไรพวกนี้ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าเต็นท์นอนท่านก็ทำธุรกิจส่วนตัวคือไปปัสสาวะอุจจาระให้เรียบร้อย ทั้งคืนนี้ก็ ไม่ต้องออกมา นอกเต็นท์อีกเลยนะครับก็ไปสว่างตอนเช้าท่านทำได้อย่าทานน้ำเยอะนะ จำเป็นต้องประหยัดก็ต้องประหยัดนะครับข้อที่6อาวุธปืนถ้าท่านมีนะแต่ว่า ถ้าท่านมีท่านต้องนำติดตัวไปด้วยนะเพราะว่ามันเป็นทรัพย์สิน มีค่าของท่านนะ ไม่จำกัดเฉพาะอาวุธปืนหรอกพวกโฉนดที่ดิน นะครับทะเบียนบ้านโฉนดที่ดิน ทะเบียน สมรสทะเบียนหย่า <laughs> นะอะไรทำนองเนี้ย ใส่เป็นซองไปนะ ใส่ซองไปพิเศษต่างหาก เป็นทรัพย์สินมีค่านะทองคำถ้ามีก็เอาติดตัวไปด้วยนะเอาไปให้หมดเซฟไปละ <laughs> ถ้าขนได้นะครับ อาวุธปืนนี้ถ้ามีก็ท่านต้องเอาไปนะพร้อมกระสุนกระสุนนี่ ก็ต้องไปหาซื้อเอาที่แถวแถววังบุรพา เวลาซื้อนี่เขาก็ต้องเขาไม่ขายเป็นนัด นะเขาขายเป็นกล่อง ท่านก็ต้องซื้อเป็นกล่องใช่ไหมตามหลักนิยมเขาอะ กล่องหนึ่งก็มี50นัด ท่านก็ซื้อมาสักกล่องหนึ่งก็ได้นะถ้าซื้อมาหลายกล่องเดี๋ยว มีคนตรวจพบเขาก็จะหาว่าท่านเนี่ย สะสมอาวุธปืน สะสมกระสุนปืนเครื่องกระสุน เกินกว่าในทะเบียนอนุญาตก็เป็นปัญหาอีกละนะครับทำนองเนี้ย ก็กล่องหนึ่งก็น่าจะเพียงพอนะถ้าการเดินทางไปหาเซฟเฮาส์ของท่านได้นะ ก็ปลอดภัยเอาไว้เผื่อไว้เท่านั้นเองนะครับถ้าท่านมีไม่ถึง50นัดท่านก็ไปหาซื้อมาเพิ่มให้เป็น ให้เป็น1กล่องนะส่วนเศษที่เหลือก็ มันไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันเป็นกระสุนเก่าละกระสุนเก่ามัน ก็ใช้งานได้อะแต่ว่ามันก็จะอาจจะถ้ามันเก่ามากๆ 20-30 ปีเนี่ย มันก็อาจจะด้านมากนะก็ตำรวจเห็นนายทะเบียนเห็นก็คงไม่ว่าอะไรเพราะว่า เขาขายกันเป็นกล่องเขาไม่ได้ขายเป็นนัด <laughs> ไอ้กระสุนเนี่ยนะครับ <laughs> แล้วก็ท่านต้องเอาใบญาติป.4 ตัวจริงนะ ติดตัวติดกับปืนไปด้วยนะแล้วในการนำพาอาวุธปืนไปนี่ เอาปืนใส่ในเป้กระสุนก็ใส่ใน กระเป๋าเดินไอ้กระเป๋ากางเกงท่านนะหรือไม่ก็เป็นเป้เล็กๆที่ติดไว้กับเอวอ่ะเอากระสุนนะใส่ไว้ใน กระเป้เล็กๆที่ติดไว้กับเอวปืนก็เอาใส่ไว้ในเป้แยกกระสุนกับปืนออกจากกัน นะจะไม่ต้องโหลดกระสุนนะครับอย่าไปโหลดกระสุนไว้แล้วก็เดินทาง ทีนี้กระสุนอยู่ในเป้ก็ไม่มีใครรู้ว่า ท่านมีปืนอยู่ในเป้ใช่ไหมครับเพราะว่าเวลานั้นไม่มีใครเข้ามานั่งสนใจท่านหรอกท่านก็รีบเดินทางไปเถอะ นะครับต่างคนต่างก็เอาตัวรอดมันเป็นทรัพย์สินของท่าน นะครับท่านไปทิ้งไว้ที่บ้านท่านก็จะมีคนมาขอยืมใช้แล้วไม่คืน <laughs> โอกาสเป็นไปได้สูง <laughs> ทีนี้ข้อที่8แผนที่แสดงเส้นทางคมนาคม อันนี้จำเป็นต้องมีนะเพราะว่าบางทีมันก็ไม่สันทัดนะ เราก็เคยเดินทางด้วยรถยนต์มาตลอด ก็มี ป้ายมาตลอดถ้าหากมันเกิดภัยพิบัติขึ้นมาลมพายุพัดป้ายเป้มันหายไปแผ่นดินไหวป้ายมันเคลื่อนนะหรือไม่ก็ต้องเดินทางเบี่ยงทางเส้นทางปิดเนี่ย พอเส้นทางปิดปั๊บเนี่ยท่านก็นึกไม่ออกแล้วว่าจะไปต่อยังไงถ้าท่านไม่มีแผนที่อ่ะ ตอนนั้นใน GPS มันอาจจะล่มก็ได้นะ ไอ้ แผนที่ Google อ่ะถ้ามันล่มถึงมันไม่ล่มมันก็ปัจจุบันไอ้แผนที่ Google อ่ะมันยังพาท่านหลงทิศหลงทางไปตั้งเยอะตั้งแยะ <laughs> ถ้าหากมันโลกแตกมันจะขนาดไหนต้องคิดเอาเองแล้วกันนะครับมันอาจจะไปคนละทิศคนละทิศคนละทางไม่ถึงที่หมายนะ ฉันจึงจำเป็นต้องมีแผนที่อนาล็อกคือแผนที่ที่พิมพ์ออกมาเป็นกระดาษ ก็เลือกเอาแผนที่ที่มันแสดง ตำแหน่งที่ตั้งสถานีบริการน้ำมัน แสดงชุมชน ตลาดแสดงระยะทางด้วยนะ มันจะปั่นไปถึงหรือเปล่าเงี้ยนะน้ำมันหมดก่อนหรือเปล่าก็คิดดูให้ดีๆต่างๆตรงนี้เมื่อคลิปที่แล้วลุงก็บอกไว้แล้วให้มีในรถของท่านเนี่ยมีถังน้ำมันสำรองใส่เอาไว้ด้วยนะกะให้มากกว่าน้ำมันที่จะต้องใช้เดินทางประมาณ3เท่า ไอ้ถังน้ำมันสำรองนี่ไม่ใช่ถังทั่วๆไปนะท่านก็ไปหาซื้อถัง รู้สึกว่าที่โฮมโปรจะมีขายนะ ถังใส่น้ำมันแก๊สโซลีนหรือเบนซินพวกนี้นะครับหรือดีเซล ซึ่งเป็นมาตรฐานของอเมริกันนะ ท่านก็ไปซื้อมาเอามาใช้ได้ปลอดภัยกว่า นะครับถ้าไม่มีจริงๆอ่ะก็ใช้ถังแกลลอนน้ำมันเครื่องก็ได้ที่ใช้งานแล้วแต่ว่า ใช้น้ำมันเบนซินล้างน้ำมันเครื่องเก่าให้สะอาดก่อนนะแล้วก็แค่เติมน้ำมันมันจะไม่มีการปะปนกันมากนัก นะครับ ทีนี้ วิธีการที่ ลุงจะแนะนำนะ ตามประสบการณ์ของลุงเองนะ การปฏิบัติต่ออาวุธปืน ในการที่ท่าน พกพาอาวุธปืนในยามโลกแตกนะ ข้อ 9.1 ก็คือกรณีที่ยังคงมีอำนาจรัฐอยู่ คือว่าตำรวจยังทำงานอยู่ กฎหมายยังใช้งานได้อยู่ ก็ให้เก็บอาวุธปืนแยกกระสุนปืนคือไม่โหลด กระสุนไว้ในปืนนะ แยกตำแหน่งออกจากกันเช่นปืนไว้ในเป้กระสุนไว้ในกระเป๋าใบเล็กข้างๆเอวท่านนะก็ได้นะครับมันดีสุดแล้วที่ท่านทำได้ขนาดนี้นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านปั่นจักรยานอยู่มันก็แยกได้แค่นี้มันมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ จะโหลดกระสุนใช้งานเมื่อเราเดินทางในเส้นทางสายเปลี่ยว เช่นว่าทางเบี่ยงหรือทางเส้นทางหลักมันขาด ท่านต้องเดินทางตามลำพังหรือค่อนข้างจะลำพังนานๆมีรถวิ่งมาทีในเส้นทางสายเปลี่ยว นะครับท่านก็โหลดกระสุนไว้เลยนะครับ แล้วก็ พกปืนติดตัวได้ ในยามจำเป็นทางสายเปลี่ยวหรือยามค่ำคืน เพราะตอนนั้นไม่มีตำรวจมานั่งตรวจท่านหรอก <laughs> ด่านตรวจ ตามจุดต่างๆก็อาจจะล้มไปเลยเพราะว่ามันเป็นภัยพิบัติขนาดใหญ่นะครับ ในกรณีที่ ยังคงมีอำนาจรัฐอยู่ด่านตรวจยามค่ำคืนเขาก็จะไม่ตรวจกันแล้วนะครับ ไม่เข้มงวดกันนะครับ ท่านก็ดูตามความเหมาะสมแล้วกันนะถ้าเจอเจ้าที่มาตรวจค้นท่านก็บอกว่าท่านหนีภัยมา อาจจำเป็นต้องทำอย่างนี้นะครับเขาก็คงไม่ว่าอะไรเพราะว่ามันจำเป็นจริงๆนะ ข้อ 9.2 ในกรณีที่ไม่มีอำนาจรัฐเนี่ยนะครับ โหลดกระสุนพร้อมใช้งานเก็บปืนไว้กับตัวหรือในเป้ อย่างหนึ่งอย่างใดก็ได้นะถ้าเห็นว่าสถานการณ์ไม่มั่นคง ไว้ใจไม่ได้หรือเกิดการจลาจลท่านก็เก็บปืนไว้กับตัวเลย เอาปืนออกมานอกเป้ พร้อมใช้งานนะครับ ข้อ 9 ข้อต่อไปนะ ข้อ 9.3 9.3 นะการเลือกใช้กระสุนปืน ให้ใช้กระสุนมาตรฐานทั่วๆไป เช่น round nose หัวตะกั่ว นะ round nose ก็กระสุนหัวกลมอ่ะหัวตะกั่วหัวดำๆอ่ะ เขาเรียกกระสุนหัวอ่อน หรือไม่ก็อย่างดีก็ใช้FMJ Full Metal Jacket ก็คือเอากระสุนหัวอ่อนไปเคลือบทองแดงมันก็กลายเป็นกระสุนหัวแข็ง ท่านไม่ควรจะใช้กระสุนหัวระเบิด หรือกระสุนหัวผ่า นะครับถ้าท่านมีกระสุนหัวผ่าหรือกระสุนหัวระเบิดใช้ ยกเลิกการใช้กระสุนนี้ในการหนีภัยยามเกิดภัยพิบัตินะ เพราะว่ากรรมคือเครื่องส่อเจตนา กระสุนประเภทหัวระเบิด จะทำให้คนที่ถูกยิงเนี่ย ได้รับความทรมานมากแล้วก็ไม่มีทางรักษาเลย คือโดนเข้ามักจะตายอ่ะยิ่งในโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่เกิดภัยพิบัติเนี่ยจะไปหาหมอที่ไหนอ่ะมารักษาท่าน รักษาคนที่ถูกยิงมันไม่มี ฉะนั้นแล้วเนี่ย กรรมคือเครื่องส่อเจตนา ถ้าท่านไม่มีความเมตตาต่อคนอื่น คนอื่นก็จะไม่มีความเมตตาต่อท่านเช่นเดียวกันก็ไปคิดเอาเองนะ มันไม่มีใคร เก่งเกินใครหรอกนะครับ โอเคข้อที่ 10จักรยานโลกแตก จักรยาน ใช้จักรยานไฟฟ้าแบบพับได้ นะครับสามารถใช้ใส่ ท้ายรถเก๋งได้ ใช้แบตเตอรี่48 โวลต์ 20 แอมป์อันนี้เป็น ขนาดแบตเตอรี่ที่ลุงแนะนำนะ เป็นจักรยานที่มี shock absorber และมีจักรถีบพร้อมกับเกียร์เกียร์อย่างน้อยๆก็ต้องมี6 speed มีระบบ มีระบบ Recovery Energy ในตัว ความเร็วประมาณ 25 ถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วเดินทางนะ top speed ก็อยู่ที่ประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไต่ทางชันได้ 30 องศาเป็นรถวิบาก ไม่มียางใน ล้อจะไม่มียางในนะครับ สามารถเดินทางได้ไกล ต่อเนื่อง มากกว่า 300 กิโลเมตร ในโหมดของการใช้แรงคนถีบช่วย น้ำหนักไม่รวมแบตเตอรี่ต้องน้อยกว่า 20 กิโลเพื่อความสะดวกในการยกรถออกจากท้ายรถเก๋ง นะครับ นะแล้วก็เมื่อ ประกอบรถแล้วก็ค่อยยกแบตเตอรี่แพ็คเข้าไปใส่ในจักรยานอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เมื่อเตรียมการได้ครบถ้วนแล้วว่างๆก็เอาจักรยานที่ซื้อมาจักรยานไฟฟ้าที่ซื้อมาในสเปคเนี่ยราคาจะประมาณไม่เกิน 7,500 บาทในราคาปัจจุบันนะถ้าไม่รีบซื้ออาจจะแพงขึ้นกว่านี้นะ ซื้อที่ไหนอะก็ Lazada Shopee ทั่วไป รถจีนอะ <laughs> อ้าวนะซื้อมาก็ต้องทำการรีวิวใช่ไหมล่ะว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่า ก็เอามากางออกแล้วก็ทดลองใช้งานให้คล่อง ขี่ไปซื้ออาหารเครื่องดื่มปากซอยก็ได้เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินสามารถใช้งานได้จริงนะ ไม่เก้ๆกังๆนึกไม่ออกว่าใช้งานยังไง <laughs> ไปกันใหญ่เลย รักษาสุขภาพให้ดีนะครับออกกำลังกายบ่อยๆเพราะว่าต้องใช้น่องในการปั่นจักรยานอาจจะมากกว่า12ชั่วโมงต่อวันก็ได้นะครับ จำไว้นะเรือจะออกจากท่า ต้องมีจะถอนสมอเนี่ยมันต้องมีจุดหมายปลายทางนะว่าจะไปที่ไหนนะครับอย่าหนีออกไปโดยที่ไม่มีจุดหมายปลายทาง วางแผนให้รอบคอบว่าจะเอาตัวรอดอย่างไรให้มันตลอดรอดฝั่งไม่ใช่ รอดเฉพาะเหตุการณ์เฉพาะหน้า สวัสดีครับ